ทรงอย่าง bad เช็คบ่อยๆอะทรงอย่าง bad อะเช็คบ่อยๆ วันนี้มาคุยในเรื่องของอาแบตเตอรี่ฮะแบตเตอรี่รถยนต์วิธีชะลอให้อ่าใช้ได้นานๆนะฮะซึ่งไม่เกี่ยวกับไม้แบตผมเลยผมไม่รู้อาจจะมาโชว์ทำไมนะฮะวิธีชะลอให้ได้ใช้นานๆนะฮะสำหรับแบตเตอรี่ในรถยนต์นะฮะก็คือว่ามันตรวจเช็คบ่อยๆ ตามที่ผมบอกนะครับ ทีนี้ในเรื่องของแบตเตอรี่ที่เติมน้ำกลั่นอยู่ครับพยายามอย่าเติมให้มันเต็มปริ่มจนเกินไปนะเพราะว่าเวลาเราปิดจุกอะครับ มันจะเกิดอ่าเวลามันล้นออกมาแล้วเราตรวจสอบไม่ดีขับออกไปฮะจะเป็นขี้เกลือครับ แล้วก็ทีนี้ในเรื่องของสส่วนที่ต้องเช็คอีกอย่างหนึ่งคือว่าจุกของมันนะฮะเวลาเราล็อกเข้าไปที่จุกของขั้วมันนะฮะพยายามล็อกให้สนิทครับ เพราะว่าอ่าถ้าเกิดว่าล็อกไม่สนิทเวลาขับออกไปมันกระเทือนกระเทือนนะฮะจะทำให้แบตเตอรี่มันเสียเสียง่ายครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเรื่องของการที่เราขับไปโดยที่ว่าดับเครื่องบ่อยๆ เปิดสตาร์ทเครื่องบ่อยๆ ตัวนี้ก็ทำให้มันเสียเร็วและสุดท้ายก็คือว่าถ้ารถเราไม่ได้ใช้นานๆนะฮะอ่าควรสตาร์ททิ้งไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีก่อนออกไปครับเพราะว่าการไม่ได้ขับนานๆฮะขั้วของแบตนะฮะมันลดเปลือเสื่อมสภาพลงนะฮะเอ่อเพียงเท่านี้ฮะก็ทำให้รถของท่านนะฮะแบตเตอรี่ของท่านสามารถใช้ได้มีอายุการใช้งานได้มากขึ้นครับผมขอบคุณครับ